เอาใจสายคอกสายบรรทุกนะจ๊ะ เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวด้วยจ้ะ คันนี้นะ จัดโปรให้เลย ผ่อนไม่เกิน สองพันห้าร้อย ย้ำนะ ผ่อนไม่เกิน สองพันห้าร้อย จัดโปรต้อนรับปีใหม่กันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่นะ เต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็อยู่กับ Toyota Hilux REVO สองจุดแปด นะ ปกติคันนี้ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จ้ะ แต่วันนี้ไม่ค่ะ ไม่ เราไม่ให้ผ่อนขนาดนั้น เราให้ลูกค้านะคะ ผ่อนแค่ แค่เท่าไหร่จ๊ะ สองพัน ตึ๊ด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 สี่ร้อยแค่นั้น นี่บอกแล้วบอกแล้วว่าให้ผ่อนไม่เกิน สองพันห้าร้อย ให้ผ่อนแค่ สองพันสี่ร้อย มีเงินแค่ สองพันห้าร้อย บอกเลยเอารถคันนี้ออกไปผ่อนได้เลยจ้ะ สบายสบายชิลๆนะ ย้ำนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงเกิน หนึ่ง ปีนะจ๊ะ และที่สำคัญถ้าลูกค้าไม่เคยส่งล่าช้า เอาไปเลยขับฟรีอีก สาม เดือน ย้ำนะจ๊ะ ขับฟรีอีก สาม เดือน ผ่อนกันอีกทีปีหน้า ผ่อนกันอีกทีปีหน้านะจ๊ะ ไปดูความสวยความงามของรถกันดีกว่าว่าคันนี้ได้อะไรบ้างผ่อนแค่ สองพันห้าร้อย เนี่ย ด้านหน้านะ มีโครเมียมตัดกับสีเทาเข้มที่โคตรสวยทุกคน และตาไฟให้ดู ตาไฟใส่กิ้งแบบนี้ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างจ้ะ เป็นล้อกระทะและที่สำคัญมีฝาครอบที่เป็นโลโก้ของ Toyota มาให้นะคะ ดอกยางเหลือๆนะทุกคน เอาออกไปใช้งานกันได้เลย ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะ เป็นโครเมียมและที่สำคัญมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับใครที่จองในคลิปนี้นะ เนเน่ติดฟิล์มให้เลยรอบคัน ติดฟิล์มใหม่ให้เลยรอบคัน ใครที่สนใจนะคะ โทรหาเนเน่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมว่าเขาบอกว่า for REVO นะจ๊ะ ที่จับนะคะ มีที่กันเล็บให้แล้วเป็นโครเมียมนะจ๊ะ คอกให้แบบเน้นๆเลย แน่นๆเลย ให้ไปเลย สิบ ชั้น และที่สำคัญคันนี้เป็นคอกแป๊บประปานะ ไม่เป็นสนิมแน่นอนทุกคน <coughs> มาดูด้านล่างครับ คันนี้นะเป็นเพลาลอยทุกคนขนได้เยอะมากใส่ได้หลายตันกันเลยทีเดียว ห้า ตันคือแบบชิวๆสิวๆ ที่สำคัญยางเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะคะ เป็นยางสำหรับบรรทุกเลยนะจ๊ะ คอกเน้นๆ พี่อาร์ตสวยมากนะจ๊ะ ตาไฟเขาเรียกว่าอะไร ตาไฟดวงที่สาม อยู่ด้านหลัง โอ้ ตาไฟดวงที่สาม เบรกทุกคน เบรก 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 สวยอ่ะ อยากได้ ที่สำคัญผ่อนโคตรน้อย คันนี้ผ่อนแค่ สองพันสี่ร้อย นี่ เป็นไง สองพันห้าร้อย มีเงินแค่ สองพันห้าร้อย ก็ผ่อนรถได้ และที่สำคัญทำมาหากินกันแบบชิวๆนะ ย้ำนะคันนี้นะ ให้สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะ ให้ดูเบาะแดง เบาะแดงแสลงใจตัดกับสีรถได้สุดยอดมากๆนะจ๊ะ พวงมาลัยใส่ไป ง ทำไมถึงบอกว่าพวงมาลัยใสปิ๊งพวงมาลัยเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานทุกคนดูความมันความวาวของเขานะจ๊ะ ปะเราดูห้องผู้โดยสารมากพอแล้วเราไปดูกันที่ห้องเครื่องค่ะจะพาดูห้องเครื่องบอกเลยว่าผ่อนแค่นี้ห้องเครื่องเละหรือเปล่าไม่ใช่จ้ะ ร้านเราบอกเลยว่าเป็นรถเดิมๆรถสวยรถสภาพออกจากบ้านนะคะ เครื่อง สองจุดแปด มีแรงขับขึ้นเขากันเลยสบายๆนะทุกคนนะ อ่ะแผ่นเพจยังดูติ๊กเกอร์ติ๊ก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 วันนี้เป็นอะไรเนี่ยติ๊กเกอร์มอกนะคะยังอยู่จ้ะ คันหน้าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันนะจ๊ะรอยมงรอยมาร์กจากโรงงานยังอยู่ให้ดูนะจ๊ะ คันนี้นะใครเอาออกไปเนเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยและที่สำคัญติดฟิล์มให้เลยด้วยนะรอบคันนะใครสนใจนะโทรหาเน่ๆได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หกจ้ะ ย้ำราคากันหน่อยคันนี้ถ้าใครสะดวกตัดสดนะคะเราขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจ้าแต่สำหรับลูกค้าที่น่ารักนะวันนี้จัดโปรต้อนรับปีใหม่กันหน่อยให้ผ่อนไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะจ๊ะจัดโปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนานถึงหกเดือนสำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนบัตรผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปีให้ขับฟรีอีกสามเดือนผ่อนกันอีกทีปีหน้าย้ำนะคะผ่อนกันอีกทีปีหน้าใครอยากได้นะต้องรีบจองมาแล้วนะจ๊ะ ขอราคาอีกรอบได้ไหมคันนี้นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็น Toyota Hilux REVO สองจุดแปด นะจ๊ะ จะบอกว่าเอาไปขนของเอาไปขับกันแบบสบายๆเนี่ยเอาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะเอาใจวัยรุ่นสร้างตัว ใครอยากได้สร้างตัวเนี่ยคันนี้โคตรแนะนำเพราะว่าไม่เกิน สองพันห้าร้อย ผ่อนกันแบบชิวๆชิคๆนี่ใครอยากได้เนาะพี่อาร์ตเนาะต้องรีบโทรหาเน่ๆแล้วค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้ต้องทำยังไงจ๊ะพี่จ๋าจ๋า กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดเป็นกำลังใจให้เนเน่และทีมงานของเนเน่ด้วยนะจ๊ะ โอ้คันนี้ผ่อนเท่าไหร่คะตะโกนออกไปเลยไม่เกิน สองพันห้าร้อย ได้ยินมา ไม่เกิน สองพันห้าร้อย อยากได้ต้องมาแล้วนะทุกคนนะให้แค่คันนี้คันเดียวย้ำว่าให้แค่คันนี้คันเดียวแล้วมีแค่คันเดียวนะมาช้าอดบดหมดนะบอกก่อนเออใครอยากได้ต้องมาต้องจัดแล้วนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้หน่อยว่าเต็นท์รถของเรามีอยู่สองสาขาทุกคนคะคันนี้อยู่ที่สาขาใหญ่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะทางไปโรงเกลือนะอีกสาขาหนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านเก่าซอยสิบสองนะคะอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีมีเซลล์น่ารักน่ารักคอยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำลูกค้าทุกคนนะจ๊ะใครสนใจคันนี้โทรหาเน่ๆได้เลยนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หกจ้าสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า